เป็นผู้พา
ครับ
มาเฮ็ดอันอันศาลขึ้นมา
อืมค่าเฮ็ดค่า
พวกเขาบ่รู้จักหยังสิหามาซื่อจั่งใดสูมันบ่แม่นมัน
ใหม่นี่ครับ
เออ
แต่งหยังตัวซั่น
อ่าเราต้อง
บ่เขา
ผู้ค้ำผู้ผ้าเฮ็ดผ้าทำ
อืม
เขาเราเสียมาซื่อๆโดยที่บ่มีคำหมากคำพูอิหยังก็สิ
อ่าอ่าอ่าโอ
อืม
เออ
บ่มีที่หามมาโลด
้
คือก็แต่งเอาของไปนำตัวซั่น
อืม ครับผม
ว่าถือบัดนี้เขาสิมาเทปูนเทหยังว่าซั่นเอา
โอ้ เพิ่นสิมาเทลานเลย ลาดเป็นลานเลย
เออสิเอา
ลาดเป็นล้านให้
เพราะว่าสิได้มาวางเครื่องอิหยังให้มัน
อืม
เอางวดนี้ซะก่อนว่าซั่นเดะ
เรียบร้อยเนาะ
อ่า
อืมให้คักๆกดเข้าคักๆโลดปู่เอ้ยว่า
อืม
เขาข้างๆเลยนะแม่เนาะ
เขาเขาคักๆเขาเต็มเต็มจะที่ได้ อ่า
สิมาเลี้ยงมานั่นก็
มาเลี้ยงมาเบิ่งแปลนำกันพี่น้องเพราะว่าถือว่าเพิ่นให้โชคให้หมานเนาะที่สำคัญเพิ่นขอไว้เก้างวด
แม่น
เนาะ
คืออีหลีเดะเนาะคือพญานาค
ให้เขามาแล้ว
ครับ
อีก
แม่นคือ
แม่น
คือหอนครับผมเนาะ
อ่อนก็ได้
คือฮอดปาก
คือหอนเพิ่น
ปาก
ฮอดปากฮอดหอน
อืมเขาเจ้าเอาขึ้นมาตั้งไว้นี่พี่น้อง
อืมพี่น้องไปเบิ่ง พี่น้อง
อ่าเป็นของโบราณอยู่
ข้าพี่น้องเบิ่ง
เป็นลายน้ำเป็นอิหยังที่ว่าสือก่อน
ครับผม เอาเบิ่ง เบิ่งเบิ่งวัดอันนี้คือพญานาคบ่ครับพี่ครับ
อืม อ่าพี่น้องฝ้าวหาเอาเด้อครับ เด้ออยู่ทางอื่นทางไกลเนาะรีบหาเลยอ่าเนาะแต่ว่าแถวนี้ก็ว่าเต็มหมดแล้ว
อือ
อ่าลอตเตอรี่ก็กวดเรียบหมดแล้ว เพราะว่าสองงวดติดแล้วเด้
เออแม่น
หาบ่ได้เลยได้ยังไง
อืมหาบ่ได้เด้อเด้
หาบ่ได้
เกี่ยงตับไปได้ยังไง
อืม อืม
เบิ่ง
คันก็ถูกงวดนี้แฮ่งสิหนักแล้ว
อืมเนาะ
อืม
ก็เจ็ดวันนี้นะแม่เนาะ
อืม
อือ
อืม
นี่ครับ อยู่นี่แล้วเพิ่นเขียนงวดที่แล้วว่า สี่สอง ว่าซั่น
อืม
อยู่ อืม
วาง
เห็นอยู่หัวนี่จิ
วางหัว
วางหัวติแม่
แม่นมันว่าเด้
อ้าว
อืม
อืม ก็ว่ามันคือคักคือแน่เว้ย ปานหอนพร้อมปากพร้อมคอพร้อม ลงมาฮอดนี่ก็เป็นหน้าเอิกนี่
เออ
ครับมึงปรากฏเห็นตัวเลขกัน
อืม
พี่น้อง เอฟ ซี ตัวเลขแขนๆพี่น้อง
ครับผม
อืมเอาเพิ่นขอบคุณคุณแม่เพิ่นแบ่งปันพี่น้อง
สี่เบิ่ง
ครับผม
แนวทางให้เนาะ
ครับผม
ครับผมอืม
กะ เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ทางอื่นทางไกลอ่ามักชอบเนาะพี่น้องเนาะ
ลองเบิ่ง
ตัวนี้ลองเบิ่งให้
คือว่าน่ะมันก็บ่แน่นอน
ให้เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
อัน เออ
ไม่มีใครรู้
อืมมีผู้รู้คันมี
แต่ว่าอันนี้
คันรู้จักก็สิเอามัน
คักๆเลยจี
แนว
ไปกวดเบิด
<coughs> เพราะว่ามันเป็นความ
ใส่ก็ได้
กวดไว้ได้ได้ใส่
เชื่อ
เออเป็นความเชื่อ
ทีละ
อืม
ส่วนบุคคลครับผม
ครับผม
ล่ะผู้บ่เชื่อก็มีผู้เชื่อ
เออมื้อนี้ทั่วเฮาสิมาหาได้นี่ปุ๊บก็แห่งวัดถามมาตั้งแต่
อืม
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 หัวบ้านจนฮอดท้ายบ้าน
ครับผม
อ่า แล่น
ขายตัวลางเที่ยก็เข้าป่าไปเก็บเห็ดพู้น
เออ
เออ ดีตัวมาพ้อแม่น
มื้อวานนี่
ดีเห็นอยู่ข้างทางพอดีเนาะ
บ่แม่
อืมมื้อวานนี่เขาไปเก็บเห็ดติ
อ่า
อืม
ได้เห็ดไข่ออกมาเขาเพิ่นมาซื้อกับหั้นก็ขายอยู่กับหั้นนะ
โอ้ ออกจากป่ามา
เออ
ได้ทรัพย์เลย
เออ
อ้อ
อืม
ได้ได้อั่นเงินห้าสิบบาทบ้านไปเลาะนั่นล่ะใกล้ๆ
อื ม
ได้ถ้วยน้อยหนึงดีแม่
หลายๆเติบอยู่เฮ็ดไข่ตั้งให้เขาซื้อที่แต่เฮ็ดไข่
โอ้ เฮ็ดไข่นะ
อืม
โอ้แสบขนาดแล้วปนแสบขนาดเอฟ
แต่อันใหญ่ๆอยู่ดิเปิงเซิงเปงเซิงตั้งให้เขาซื้อห้าสิบบาทว่าซั่นเขา
ซี ครับผม อืม
เขาเอา
เอาจะสั่นละขอบคุณคุณแม่เพิ่น
เอาเด้อเอาปังๆเด้อปู่เอ้
ขอบคุณคุณแม่ครับพี่น้องเอฟ ซี ทุกท่านครับ
อืม
ยปู่เอ้ย
อ่าครับผม
อ่า
ให้เข้าคักๆเรื่องงวด
เอา
ให้อยู่
เอาเบิ่ง
ที่มา
ใส่
คักๆเด้อครับผมเอานี่ครับ
เนี่ยให้มัน จังๆโลดให้มัน
อืม
เอฟ ซี ครับผม
ถูกให้มันหมาน
แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อคุณแม่ว่าให้โชคให้มานำกัน
อืม ให้มันหมานให้มันห
อืม
อ่
มาน
มีโชคมีหมานแล้วก็
า
อืม
มาซอยกัน
อืม
อืมมาซอยกันตัวเทนี่เฮ็ด
เทล้านว่าซั่นว่า
เทปูนใส่กัน
เทปูน
อืมสิได้ซื้อ
แม่น
คอนกรีตนะครับเนาะเฮ็ด
ของ
เทปูน
ล้าน
ซื้อหยัง
คอนกรีตใส่กันพี่น้อง
ให้ปู
มาใส่ประดับประดาพุ่นตัวคืออยู่หอ
ครับผม
อืม
แม่น
ปู่ตาในบ้านคือกันตัว
ถ้า เอฟ ซี เพิ่นนั่นก็
ครับ
อืมตัว
พามีโชคมีหมานได้ไหมเนาะ
มีโชคเออ
พามีบุญร่วมสร้าง
น่ะขอให้มันเข้าปังปังๆโลดงวด
อ่า
ครับ
อืม
ที่มา
ผม
อ่าถูกอ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
อืมเอาครับผมเนาะ
ครับผมโชคมานำด้วยเป็นเศรษฐีมหา
ตามนั้นละพี่น้อง
เออ
เศรษฐีครับผมเนาะ
พี่น้องเอฟ ซี ทุกท่านจะเป็นตัวเลข
ขอนำ
ผม
ข้างครับพี่น้องเอฟ
เพิ่นนี่ล่ะ
ซี เนาะ
ขอนำปู่เฮานี่ล่ะ
เอาเนี่ยขอ
มัน
บรรยากาศที่ข้างหน้าครับ
เอาไหม
บ่มีแนวสิเพิงเด้คุมื้อ
อืม
น้ำผัดหมองบอล
<laughs> ต้องเพิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะแม่เนาะ
เออก็ ก็เพิงแนวหมู่นี้แหล้ว
นี่เป็นความที่ความชอบครับพี่น้อง
ครับผม
เอฟ ซี ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
พอได้
อืม
ที่เพิ่นให้สี่สอง
อืม
ล่างแปดแปดเม็ดเดียวครับพี่น้อง
ครับ
เอฟซีเจ้าของหน้าเพิ่นบ่สะดวก
มื้อนี้ก็แม่ย่ามเพิ่นมาบรรยายแทน
ยายเพิ่นบ่สะดวก
เนาะครับเนาะเพราะว่า
แนวทาง
อ่า
เจ้าของหน้าเพิ่นซื้อแนวทางเพิ่นบ่สะดวก
เจ้าของเอ่อผู้เพิ่นฝันในแท้เพิ่นบ่สะดวก
อ่าครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ครับเนาะ ครับผมก็เลยให้คุณแม่
อ่าขอบคุณเพิ่นที่ให้แนวทางมา
เออ
แม่นครับผมที่ให้แนวทางมานี่ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆ
เพื่อจะให้
อืม
มาเบิ่งศาลเก่าเพิ่นครับ
เป็นตัวเลขแนวทางครับพี่น้องครับ
อ่าพี่น้องบ้านนี้สิพาพิจารณาเบิ่งหมอ
อันนี้แต่ปู่แต่บาลาแต่แต่ข่อยบ่ทันเกิดพุ่น
หมอเพิ่นตั้งศาลแต่เก่าๆเพิ่นเด้อครับเด้อ
อืม
มีอยู่แต่กี้มันก็เป็นดงเป็นนั่น
อ่า
อ๋อ
แต่บ่ทันสมัยแต่กี้
พี่น้องตัดเลนได้
อ่า
นี่ครับคือว่าคือหัวพญานาคครับ
สี่ สี่หก
อืม
พี่ครับเบิ่งเอา
น้องเอฟ ซี ตัดเพื่อผู้ใดมักเป็นเก่า
อืม
ตรงนี้ล่ะ
จะกลับหัวเอาได้พี่น้องได้
โอ้
อืม
จะกลับหัวจาก
เห็นบ่ครับพี่ครับผม
หกสี่เป็นเก้าสี่ไปน้ำแน่
อ่า
ตำรวจแบบแนวทางเพราะเป็นที่
เป็นหัวพญานาคครับ
อืม
หกสี่ตัดตรงมากันเป็นหกสี่หนึ่งหก
ครับผมขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผม
แล้วก็สี่หกมานะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
อ่า
พี่น้อง เอฟ ซี กับพิจารณา
เป็นหัวพญานาคเป็นศาลเก่าเพิ่นอันนี้ยังบ่เก่าเท่าอันเทิงๆนะครับ อันเทิงเก่ากว่าอีก
เนาะ เดี๋ยว
อ่าอันนี้เพิ่งมาเฮ็ด
แบบแนวทาง จะเอาน้ำเพิ่น
เพิ่งหันกันแต่ว่ากับปวกเจาะอีกแล้ว
อืม
นี่อ่า
เอาพี่น้องเพิ่นก็ส่องเห็นนี่ล่ะเนาะ
เฮาเห็นตัวใดเบิ่งเอาเด้อครับ
เพิ่นเห็นอยู่นี่พี่น้อง
อืม
เพิ่นเห็นอยู่หัวปูนี่แหละที่สองแดงหนึ่งเกลี้ยงเลยนะพี่น้องเพิ่นเบิ่งนำกัน
อืม
ถ้าพี่น้องเห็นเพิ่นเลยโอ้พี่น้องเห็นอยู่นี่แล้วพอเนาะ
เห็นบ่ล่ะ
พี่น้องเห็นน้ำเพิ่นอืม
เอาปวดแขนครับพี่ครับต้องอาศัยขาตั้งลงเบิ่ง
เนาะพี่น้อง เบิ่งไปนำกันครับเนาะ
เห็นบ่พี่น้อง
นี่ครับ เอฟ ซี ครับคือพญานาคที่เคยเว้าไว้บ่ครับปู่พญานาค
อืม
แต่ว่าอยู่นี่เฮายังพอรู้จักว่าเป็นปู่หยังเนาะ
อืม
บ่ได้ถามเพิ่นอันนี้คือให้ เอฟ ซี ชมบรรยากาศตรงหัวเพิ่นเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับมีหงอนพร้อมมีปากพร้อม
อื ม
มีกันเบิด
มาพี่น้องเห็น
บัดนี้ข้างในบัดนี้
อืม
อันนั้นคือศาลเก่าจนผุพังได้อันคืนที่สองครับผมอันคืนที่สองมาจนได้อันคืนที่สามจนได้อันคืนที่สี่
ว่าแม่นอีหลีพี่น้องเจ็ดไปสี่สองอีหลีมันของมันอยู่หันเนาะมันอยู่หม้องเก่าอยู่ข้างในพี่น้อง
เนี่ย จบศาลไหม
เอาแคปหน้าจอ
ข้างในจะเป็นนั่นนี่พี่น้องที่ข้างในจะเป็นนั่นนี่พี่น้อง
นี่ครับอันอันในคืออันนี้นะครับเด้อเดี๋ยวพี่ครับอันอันแรกเนาะครับเนาะ
บ้านเก่าโบราณเป็นพี่น้อง
อ่าอันแรกคืออันนี้ครับศาลเก่าศาลแก่เพิ่นครับที่นี่จนปวกเจาะจนอีหยังแล้ว
ข้างใน เออ
แต่ว่าอันในผมอีกเอ่อคือสิเป็นอันที่สอง
ครับ โอ
อัน้นั้นคือสิเป็นอันที่สาม
อ่า โอ้เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาหลายอันแล้วเจ้นี่
ครับตามยุคตามสมัยแล้วเห็นว่าจนอันนี้
อืม
ผุพังเบิด
อืม
ครับ ผุพังเบิดแล้วมีหดเห็ดออกครับพี่ครับ
อืม
นี่
อืม
แล้วก็ค่อยมีอันนั้นนะครับนะอันนั้นคือสีเห็ด
อืม
มาเบิ่งเอา
เห็ดก้อนอันนี้
มาเบิ่งว่านี่ก็คือ
อืม
ครับผม
บทคนโบราณนอนอยู่นี่เด้ออย่าเอาขึ้น
นี่ครับ
โอ
เด้อ
เป็น
้
อ่าของเก่าของแกอีกทีครับพี่ครับ
ครับผม
เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาใหม่บางว่านเมื่อก่อนนี่
หืมมีฮอดซุปเปอร์คาร์บ่
ไปหลัง
โอ้
โอ้ มีฮอดซุปเปอร์คาร์พุ่นพี่น้องจอดอยู่ข้างในบ่
ครับ
ในเก่าในเก่าในแก่
มีหอดรถเบนซ์เพิ่น
<laughs> มีฮอด
แต่ว่าปวกกินหมดคือเพิ่นว่า
เออ พวกจอพี่น้อง
ปวกกินหมดแล้วก็บ่มาเฮ็ดให้ใหม่ว่าซั่น
อืม มา
ก็เลยมาเฮ็ดให้ใหม่เห็นดิ
อืม
บอกเก่าเป็นศาลเก่าบ่วะ
เอออันอันนี้เก่าที่สุดนี่
เออ
เนาะ
เออจะเหลือตั้งแต่เสา
เป็นคล้ายๆว่าโค่นขึ้นมาเลยเนาะพ่อเนาะ
อืมเออ
อืม พุ่นปูเพิ่นอยู่ข้างในพุ่น
แม่น
อืม
อืม
โอ้
ครับ
นี่พวกพี่น้อง
ศาลเก่าศาลแก่เพิ่นครับที่ครับผม
เอา ลูกหลานมาขอโชคขอหมานฝาก เอฟ ซี เด้อปูเด้อ
ลูกหลานมา บ่ได้ล่วงเกินเด้อปู่เด้อ
อ่าบ่ได้ลบหลู่เด้อปูเด้อ
ขอโทษขอใช่เนาะ
ขอโชคขอใส่น้ำเพิ่น
ฝากตอน เอฟ ซี ขอให้
ขอโชคขอมาน
ตัวที่เพิ่นเว้ามาขอให้เข้าเด้อ
ครับผม
ปู ขอให้ปู อ่าสุกใส่
นี่คือศาลเก่าศาลแก่ยังดั้งเดิมครับพี่ครับ
ให้เข้าสามตัวรถ
ในคือคือคุณล่ะนะครับเนาะการลูกหลานก็ขออนุญาตบัตรคำเด้อปู่เด้อบ่ได้มาล่วงเกิน
เดี๋ยวมาลบดูมาดีนะปูเด้อ
มาลบหลู่ อันลูกหลาน
เอาขอโศกขอใส่เพื่อเอาพี่น้อง
อืม
ล่วงเกินมันได้ก็
เอฟซีทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานเด้อผู้ท่านตั้งใจก็ได้
อืม อืม อืม
อันนี้คือเลขของปู่
อืม
ที่ว่าปู่เพิ่นบอกแต่ว่าลูกหลานก็บ่ฮู้จัก
อืม
อ่าเพิ่นเว้าตัวนี้เนาะ
เพิ่นเว้ามาเพิ่นให้มาจั่งซี้
เพิ่นเว้ามา อืมเอามาพี่เด้อ
ก็ขอให้ปูอ่า
อ่า
เต็งไว้ให้อยู่ให้ลูกหลานเพิ่น
ครับผม อืม
เออ
อ่ามีโชคมีหมานงวดที่สาม
ครับ
เนาะ
แม่
อืม
อะไรมาซอยสางน้ำกัน
อืม
ครับคนละเล็กละน้อย
อืม
อ่าขอเป็นสะพานบุญให้กับปู่
อืม
อืม
อ่าครับ เอฟ ซี ครับผม
อืม อ่าพี่น้อง อยากตัดก็ตัดอยากตรงก็ตรงอยากเฮ็ดจังไหนก็เฮ็ด
อืม
ครับผม
เนาะขึ้นอยู่กับ ดุลพินิจของพี่น้องแต่ละคน
ครับผม
เนาะให้เป็นแนวทางทางช่องก็ให้เป็นแนวทาง
ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับเอฟ
ครับผม
ซี ครับผม
ก็คือก็เล่าจากที่เพิ่นให้มา
อืม
เนาะ
ครับ
หนึ่งหก
สี่
สี่
ครับ
เนาะ
ครับ
ตัวใหญ่ๆก็วันนี้เขาว่าหกหนึ่ง
ครับผมโต
ก็กลับพร้อมเนาะ
แม่นครับผมต้องกลับพร้อมหกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับเด้อ
อืม ครับผม
บ่ได้หัวขึ้นเก้าสี่สี่เก้า
อืม
ครับบ่ได้หัวขึ้นให้
อืม
เอาตามที่เพิ่นเว้ามาเพิ่นเพิ่นเว้ามาแบบไปเฮาก็เขียนลงไปอย่างสั้นครับ
อ่ะ
เอฟ ซี ก็ไปกันไว้ซั่นนะครับแต่ว่าตัวเพิ่นหนักๆก็คือ หนึ่งหกสี่หกสี่สี่หก หกหนึ่งหนึ่งหกครับพี่ครับผม
คือสิตรงฮะล่ะแต่ ถ้าหกศูนย์เพิ่นก็ยังบอกหกศูนย์เนาะ
แม่น
เพิ่นบ่ได้ว่าเก้าศูนย์แต่ว่าขั้นคนกลับเก้าศูนย์พร้อมได้ทั้งบนทั้งล่าง
แม่น
ห่วยแตกแต่ว่า
งวดแรก
แม่น
คนได้ได้ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยเพราะว่าคนไปกลับเอาขึ้นบนข้างล่างนํ
เออนั่น นั่นเห็นบ่พี่น้อง
อืม แล้วก็มาสี่สองตัวเดียว
ครับ
แม่น <coughs> ล่างแขนแขน
ล่างแข็งๆหกศูนย์ก็บอกล่างเด้
อ่า
อ่าคนบ่ได้บอกบนแต่ว่ามันเป็นโชคสองสันซื่อๆ
ครับผม
อืม
โอ้เป็นพี่น้องเอซี่
งวด
อืม
ครับงวดนี้ก็คือกันเนาะครับเนาะ
แม่นอีหลี
เอฟ ซี ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ
อันนั้นเป็นผูเพิ่นพังแม่นอีหลีพี่น้องผูพังเบิดแม่นโทเจ้าว่าอีหลี
อืม อ่ะฝากตอนเอฟซี
ครับผม ฝากตอน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผม
อื ม
โชคมานำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้อ เอฟซี ครับผม
อืม อ่ะ มีแล้วก็ ถ้าได้โชคได้หมานก็มารวมกันเฮ็ดสร้างน้ำเพิ่นได้พี่น้องเด้อน้ำปูเพิ่น
ครับ ครับ ครับผม
เนาะทางช่องก็มาขอเพิ่นทายทำ
ขึ้น ครับ ขออนุญาตเพิ่น
อืม
นะครับเนาะ
มาฮอดหมองฮอดบอล
ครับ
ครับ
มือนี่ตามถึงที่
ตามถึงที่บุก
ตามถึงที่
อืม
ป่าฝ่าดงมาพี่น้อง
แม่น
ตาม
อืม
คำเรียกร้องของ เอฟซี
อ
แม่น
อ่าเอฟ
ืม
ซี ว่าตามเน่พอไหวตามเน่
อืม อืม
มหาเฮงตามเน่อาจารย์แล้วท่านว่า
อ่าครับผมเนาะ
ไปตามน้ำกันนะครับเนาะบุกฮอดถึงที่เลยครับ เอฟซี
อ่า
ครับผม ได้มีโอกาสครับผม
น้ำฮอดหมอง
อ่า
แต่ว่าอย่าลืมนะครับเนาะหามีโชคมีลาภแล้วก็อีกอย่างครับ
อ่า ครับผม
เพิ่น